Hello my friend, welcome to MadamLin Lifestyle Channel นะคะ ภาพที่เห็นอยู่ตรงนี้นะคะ นี่คือ เหล่าบรรดานักธุรกิจซูเลียนนะคะ ที่มารอเข้าประตูอาคารจิรธนา ตอนนี้เป็นเวลา ตีหนึ่งกว่านะคะ ประตูเปิดตี 3เรามาทำอะไรกันที่นี่ ติดตามชมฮะ เดี๋ยวเราจะ ทยอย ลงคลิปให้ท่านเห็นนะคะ ว่าเกิดอะไรขึ้นที่นี่ ซูเลียนไทยแลนด์ ที่เห็นนี้คือพี่น้อง AEC นะคะ เมียนมา
บอกว่ามากับคุณเฟิร์สอะไรอ๋อ
พี่น้องเมียนมามาก่อนเลยนะคะ คนไทยเนี่ยยังมาไม่ถึงนะ มาถึงส่วนน้อย ส่วนใหญ่เป็นพี่น้องเมียนมา เขามา ทำซูเลียน และวันนี้ก็เป็นวันที่ เป็นวันครบ รอบ 25 ปีนะคะ ของบริษัทซูเลียนประเทศไทยจำกัด ก่อตั้งวันที่ 9 กรกฎาคมนะคะ ประมาณปี 2540 นะคะ ยุคต้มยำกุ้งพอดี หลังต้มยำกุ้งนะคะ วิกฤตการณ์ทางเศรษฐกิจการเงินเนาะ
ทำทางใหม่
และเราก็มาถึงวันนี้นะคะ วันที่ซูเลียนอยู่มาถึง 25 ปีค่ะ วันนี้ก็เป็นวันที่ครบรอบ เราก็จะมีการเฉลิมฉลอง แล้วก็มีการมอบเข็มนะคะ รางวัล รวมทั้งคนที่ยังไม่ได้ทำซูเลียนก็แล้วแต่นะ ถ้าเข้ามาในงานวันนี้นะคะ มีสิทธิ์ลุ้นรางวัลนะคะ รางวัลใหญ่ก็คือรถยนต์นะ แล้วก็มีสร้อยคอทองคำ แต่ต้องอยู่ให้ถึงตอนเย็นนะ เพราะเขาจะจับรางวัลช่วงท้ายๆนะคะ ช่วงเช้าก็จะเป็นการเปิดตัวสินค้าใหม่ เดี๋ยวจะทยอย รายงานให้ทราบเป็นระยะระยะนะคะ แต่ถ้าท่านอยากชมต่อเนื่องไปที่ซูเลียนมาร์เก็ตติ้งนะคะเพจใน Facebook นะคะ ซูเลียนมาร์เก็ตติ้งภาษาอังกฤษนะ ท่านจะได้รับชมการถ่ายทอดสดนะคะ ตั้งแต่ตอนเช้าเลยนะคะ ก็คลิปนี้ก็มาสั้นๆนะ แล้วเจอกันนะคะ